สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับผม รถโคตรเยอะกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พวกเราก็จะเล่นด่านที่มันนั่นแหละนะ ที่ทุกคนเห็นเลย แต่รถแม่งโหลดช้าชิบเป๋งงั้นเอารถคันนี้ก็ได้วะ ไม่มีใครใช้เลย ดูดิรถเต่าเนี่ยดู วิ่โอ้โหแม่งโคตรสนุกเลย วิ่ดูเป็นสไลเดอร์เลยอะโอ้แหวงโอ้เอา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 เริ่มมารถหักและยังไม่ทันได้เริ่มเลย อะไรวะเนี่ย แค่ชนหินแค่นี้มันก็หักแล้วอือหือบุ้มบุ้มบุ้มโอ้โห อะไรวะต้องเลื่อนรถคันไหนวะเนี่ย ขอดูก่อน ไอ้รถคันนี้ดีไหมวะ เออ เหยียบดูเอ้ย มันอยู่ชนรถกู อุ้ย เหยียบเหยียบเออ ไปเลยวิ่เอ้ยเอ้ย โอ้โห อย่าเริ่มมารถหักนะ ถ้ารถหักนี่ฉันนี่ด่าเกมนี้เลยแหละ โอ้โห ดีนะ รถจะไม่หัก ดีนะ ดันรถแค่กระจอกกระจอกอะโอ้ โอ้ โอ้ แรงเกิน แรงมาก โอ้ เอ้าล้อหายแล้ว เอ้า โอ้โอ้ยสงสัยรถคันนี้ไม่แข็งแรงหรอมั้งเนี่ย ดู รถเตี้ยเท่าเต่าเลย เฮ้ย พวกเราผ่านแล้ว เออผ่านแล้วทุกคน นี่เหรอคือสภาพตอนที่เราผ่าน มีน้อยชิบเป๋ง นี่เหรอ โอ้ ไม่สนุกเลยอะโอ้ มีนิดเดียวเอง นี่เหรอ เหยียบตรงนี้เหรอ เออ ไม่รู้แหละ มันคืออะไร อันนี้คืออะไร อ๋อ ให้นะ เอ้า ได้รับชีแมนเฉยเลยแป๊บขอดูแป๊บ ในกระเป๋า ไม่ใช่ดิ เอาช่วยดิ นี่ไงมันบอกว่าเรา เราชนะมากี่รอบแล้ว เอาไม่บอก มันถึงไม่บอกว่ะ แค่เนี้ยรถมันไม่มีแล้วเหรอ เออ โอ้ย มีแค่เนี้ย อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปเริ่มใหม่กันเลย ผมไม่รู้ว่า มันจะกลับไปเริ่มใหม่ให้ผมหรือเปล่านะ เอ้า ไม่กลับไปเริ่มใหม่ เราจะทำไงไม่กลับไปเลื่อนใหม่ ผมต้องหาก่อน อืม ไปไหนวะอันนั้นหรือเปล่า มันอันนั้นมันขึ้นอยวะยานอวกาศไม่ใช่เหรอวะอ่ะอะไรอ่ะ มีบอดี้ก็เราจะกลับไปที่เดิมเว้ย ไม่ใช่มาเล่นตรงนี้หาแป๊บเออ อันไหนดีวะ ทีหลังผมจะไม่เซฟตรงนี้แล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะตายเลย อืมพวกเราจะใช้สิ่งนี้ไป แต่ว่าโคตรไกลเลยนะดิ เออ มันไกลเกิน ขี้เกียจว่ะ แล้วมีสิ่งอื่นที่มันพาเราไปได้ปะเนี่ย มีแต่ยานอวกาศ โอ้ กลับที่เดิมเถอะ อย่ากลับที่เดิม โอเค เดี๋ยวออกเกมนี้ก่อนนะ เผื่อได้ ลองดู ลองดู เผื่อได้ เผื่อได้ เออ กดเข้าไปละ กดเริ่มใหม่เลย เสียเวลารอชิบเป๋งไหน เราเข้ามาดิ เอาเอาเอาอะไรวะเนี่ย เอารถคันนี้สิครับ อือหือรถบิ๊กทับเลย ทับบิ๊ก อืมอืมเอ้ย มันเหยียบเลยเนี่ย เฮ้ย ไอ้รถคนรวย ถอยไปหน่อย รถอย่างฉันเนี่ยมันอึดถึกมาก อ้าว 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 รถอะไรวะ ขยับไม่ได้ เนี่ยขยับได้ละ ไปเลย เอา อะไรอ่ะ มันติดอะไร มันติดอะไรวะ ติดอะไร What is that มันติดอะไรอ่ะ อ้าว What is that มันไม่ได้ติดอะไรนี่ What is that ขยับไปหน่อย ขยับไปด้านหน้า What is that ขี้เกียจใช้ละ แล้วแต่คันเศษขยะท่านนั่ง เฮ้ย มีรถต่อไปอีก ลองใช้ดิ โอ้ รถคันนี้คือรถอะไร มา เย้เอ้ย เอ้า ไม่มีเกียร์ด้วย ไม่ใช่ดิ ไม่มีอันนี้ด้วยอะไรนะ อะไรนะ ไม่รู้แหละ แต่ขอกินไปก่อนแล้วกัน โอ้โอ้โห โอ้ ด่านนี้มีของน้อยมาก โอ้ย ตาย โอ้เฮ้ย เมื่อกี้หัวเกือบกิ้ง โอ้โห นี่รถภาษาอะไรเนี่ยไปถึงสูงจ้ะ แล้วไม่มีที่นั่งด้านใต้เหรอ เออ มันน่าจะควรเอามานะ ที่นั่งด้านใต้ อันนี้คืออะไร ส่วน พี วี ไอ พี หรือเปล่า ดูแป๊บ อ๋อ เข้าไปไม่ได้เฉยเลย อันนี้รถอะไรอ่ะ น่าลองแฮะ ลองใช้ดูดิ เอ้า รถขี่ไม่ได้ด้วย รถขี่มันไงวะ เออ หาแป๊บ อุ้ย รหัสอะไรวะเนี่ย ลองได้ดู สองศูนย์ ตอนใช้วันเกิดอีก ศูนย์ แล้วก็สาม วันเกิด เอ็นเจอสุวัสดิ์ออกไม่ได้เฉย โอ้ อะไรวะเนี่ย ไปหาแบบ เฮ้ย รถคันนั้นฉันจอง ฉันจอง ฉันจอง เอา อันนี้คืออะไร จึ๊บ โอ้โห รถคันนี้เนี่ยน่าจะรอดไปเลย อย่าโดน อย่าโดนหินนะ อย่าโดนหิน อย่าหักขึ้น อย่าหักขึ้น โอ้ย อย่าหักขึ้น โอ้ย โอ้ย คนขับจะไม่รอดแล้ว คนขับเมาหัว โอ้ย โอ้ย อย่างนี้พวกเราควรไปนอนกับพื้นแล้วมัน โอ้ย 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 เจ็บ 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 โอ้ย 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 เอา นัดเดียวคือตายเลยนะชนหินเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ เออ เอารถคันไหนดี คันนี้ดีกว่า สปาออกมาใหม่ เข้าไปในรถเลย ขี่เลย วู้ฮู้ โหนหน่อย เหินหน่อย ว้าไฮ โอ้ โอ้ย โอ้ย เจ็บ เจ็บ เมาหัว เมาหัว โอ้ย โอ้ย เจ็บ โอ้ย โอ้ย แล้วก็ โอ้ย เอา ตายอีกละ เหมือนว่าพวกเราพยายามห้ามให้รถมันหัวทิ่มนะ วิธีเหรอ นั่นรถกับสาวๆก็ได้วะ โอ้ย จะรอดไหมวะเนี่ย ลองดูก่อน เฮ้ย รถมันติดอีกละ เฮ้ย มันไม่ติด มันไม่ติด แต่มันไปแล้วเอ้ย ไปเลยสาวน้อย โอ้ย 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 เจ็บ เจ็บ โอ้ย มาหัว โอ้ย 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 ผมว่าคุณผู้หญิงคงจะตายก่อนแน่ๆเลย โอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้ย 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 เจ็บ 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 โอ้ย ใจเย็นๆครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงใจเย็นๆ โอ้โห โอ้ อ้าว ไม่เหลือสักชิ้นดี โอ้ย เออ เมื่อกี้เกือบตาย อ้าว หัวล้านเฉยเลย หัวล้านซะแล้ว เว้ย ไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลยโอ้ยโอ้ยอ้าว อะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราตายใหม่นะเออ รอก่อนนะ นี่ไงตายแล้วไม่ต้อง save ไอ้ตัวนั้นเลย save ตัวนั้นแล้วมันอันนี้ไม่ได้เฮ้ยรอด้วยไม่ อุ้ยรถบ้านรถบ้าน เฮ้ยรอก่อนรอก่อนรถบ้านขึ้นกระบะไปด้วยไปเลย let's go วู้ฮู้ไปเลย ไปดิเฮ้ยมันไปมันไปแล้วมันไปแล้ว help please help please เฮ้ยมีจักรยานอยู่หลังด้วยอ้าวอะไรวะรถกระจอกเฉยเลย เอ้ยเอ้ยรถมันไปไม่ได้เอาเอาช่วยกันถอยช่วยกันถอยเออดีมากดีมาก ไอ้นี่มันอะไรวะเนี่ยเบคอนอ๋อเบอ้าว แกนเบคอนโอ้ hello เบคอนเบคอนยิ้มแฉ่งยิ้ม ไม่ถึงปากมันเบี้ยวขนาดนั้นวะ และบาดฉันไม่เบี้ยวบาดแกโคตรเบี้ยวบาดนั้นมันไม่เบี้ยวนะผมเห็นอยู่ตกลงไปเลย โอ้ยพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าขวางขวางแจ๊แผงโอ้รถจี๊ปรถกระบะไม่ใช่รถจี๊ปอืมเออโอ้โห ตายอีกละไม่มีรถคันไหนรอดเลย พวกเราน่าจะเอารถคันไหนดีเนาะเฮ้ยไม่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 อันนี้เราจะไปขึ้นไป พระเจ้ากล้วยทอดฉันขี่รถคันนี้ฉันขี่ ไปเลย เป็นรถคันแรกที่ผมขี่นั่นเอา ไปสิฟ้ารถ รถมันไม่ขี่ What the fuck อะไรวะเนี่ยเอ้ยขี่ได้เว้ยเย้โอ้ว้าวโอ้ว้าวโอ้ว้าว what โอ้โห เรียนลังกาสามรถจะออกแมปปะเนี่ยรถคันใหญ่ เหมือนจะออกแมปนะถ้าเป็นรถคันใหญ่อะ เออเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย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  เฮ้ยเสือโอ้ยโอ้ยขี่รถได้ขี่รถได้เวนเวนเวนเอ้ย เอ้าอะไรวะตายก่อนอือเสือ ตัวขาดเลย อืมเอารถคันไหนดีเอารถคันไหนดีบอกผมได้เลยนะในเมนต์อ่ะลองเอาหาแป๊บ เอารถคันไหนดีวะ รถคันไหนดีรถคันไหนดีรถคันเอ้ยรถคันนี้สปาร์ตมาแล้วขี่เลยไปเลยวิ่งไม่ต้องมีใครขี่ฉันขี่คน โอ้ไม่เหมาะเลยไม่เหมาะเลยโอ้รถกระจอกงั้นขี่รถอันนี้คันนี้ก็ได้วะไปเลยวู้ฮู้โอ้จัวจัวโอ้โอ้เจ็บปวดเจ็บปวดร้าวอด อันนี้น่าจะมีความเจ็บปวดมากกว่านั้นเนี่ย ไอ้ตรงนี้คืออะไร โอ้ยแสดงว่าเราผ่านแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ย ผ่านแล้วเนี่ยขอ อ้าวอะไรวะอะไรอะได้รับชิเมนด้วยโอ้โคตรดีอ้าวหมุนหมุนสามร้อยห้าสิบองศา รอรอรอโอ้ขี่ได้อยู่ด้วยตายก่อนแล้วกันแล้วก็ขี่ทีหลัง ไปเลย let's go ห้ามนั่งเหรอทำไมถึงฉันห้ามนั่งอ่ะฉันนั่งได้เนี่ยดูเดี๋ยวฉันนั่งให้ดูนะ ไปเลยอ้าวไม่นั่งเฮ้ยมันไม่นั่งอ่ะแบบ กดนั่งสิฟ้าไม่กดนั่งเออดูโอ้ easy ดูดูดูเอ้ยอย่าละอย่าเอ้ยเอ้ยอยู่หัวทิมอยู่หัวทิมเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ยตัวแตกตูมตูมเป็นลูกบอลเลยนะเราเนี่ย นั่นขี่รถคันไหนดีวะเฮ้ยรถคันนั้นชันจัน เอาคันนี้ก็ได้วะมันมันว่ามันขี่ได้นะเฮ้ยกลัวว่ามันขี่ไม่ได้วะไม่จะทดสอบเราขี่ไม่ได้โอ้ยรถแท็กซี่รถแท็กซี่เราใช้รถแท็กซี่ไปเลยแท็กซี่วู้ฮู้ เดี๋ยวรับผู้โดยสารไปด้วยรถโดยสารคือเบคอนเอา เบคอนไม่ถึงแกอยู่ตัวนี้เนี่ย น่าจะจุ๊บฉันหรือขอบคุณนะเบคอนเป็นกำลังใจให้ฉันเอาเบคอนหายโอ้โห เรื่องนี้สอนเราว่าอย่าให้รถหมุนนะจ๊ะทุกคน เอ้ยเอ้ยเอาจริงดิแม่งเอ้ย วี เอส รถกันแล้วโอ้โหเอาไงครับอืมเสียงสั่นสั่นเสือน โอ้ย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 เจ็บเจ็บปวดร้าวมากอืมถ้าเราลองใช้ตกบันไดด้วยเป็นไงวะ ดูดิดูดิ ตัวอ่อนตัวอ่อนสิฟ้าตัวอ่อนอุ๊บ อะไรวะตายเฉยเหยียบแล้วคือตายเลยเหรอ อ๋อเหมือนว่าพวกเราห้ามนั่งไงก็ไม่รู้นะตอน ไปกับคุณผู้ชายคนนี้สิไปเลยครับคุณผู้ชายอ้าวเฮ้ยคุณผู้ชายจะไปไหนคุณผู้ชายจะไปไหน เฮ้ยคุณผู้ชาย เฮ้ยรถบินได้อ่ะ แวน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 เฮ้ยอย่านะเฮ้ยเรามาจะชนไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้โหเจ็บปวดโอ้ยอ้าว อะไรวะโอ้ สถานะเป็นแบบนี้ได้ตลอดไปอ่ะฉันมันตายแล้ววะ แต่จะไม่ตายท่านี้ฉันจะตายท่านี้ ตายเลยเออโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม้อืมอืมแขน เหนือให้เล่นอีกวะเฮ้ยตรงนี้น่าเล่นอ่ะลองดูดิ เซกอืมกด เอ๊ะหรือว่าพวกเราสามารถขี่มาด้านหลังได้เออน่าจะดีอันนี้สิ โอ้โหรถอะไรวะเนี่ย ขี่เลยไม่สนนะรถแท็กซี่ไม่มีหัวหรือเปล่าลองดูลองดูนะเออชุบเฮ้ยดืบเออ ลงไปเลยมวน มวน น่าจะขึ้นขึ้นบทกับฉันเหรอลงไปในขึ้นบทแล้วว้าวว้าวเว้ยเว้ยเว้ยหมุนหมุนสามร้อยสิบองศาว้าวว้าวจะเย็นเย็นพี่โอ้โหโอ้วัดชโอ้โอ้ได้รับชิเมนด้วยโคตรดีอะด่านนี้งั้นอันต่อไปล่ะลองดูดิ ถ้าอันต่อไปเสร็จผมปิดคลิปเลยนะเอออย่าได้อันนี้ฉันคนฉันคนฉันคนเดียวคนฉัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อไม่ใช่หรอกเออไม่ใช่ตอนนี้เออไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ไปทางนี้เลยนะทุกคน ไป แบบชึบไอ้เหี้ยไม่ได้วะ คืออะไรอ่ะอ้าว อะไรวะ อะไรอ่ะมันอ้า ฉันตาย นั่นมันมีปะเนี่ย โอ้อะไรวะ หุยหรือว่าทำให้รถลื่นไม่รู้แหละลองดูก่อนขอเอารถที่ไม่มีคนใช้อ่ะได้คนนั้นไงอ่ามันล่าเราไม่เคยใช้นะ โอ้ นี่อยู่ใกล้ๆกับตัวนี้ด้วยโอ้เกมดีนี่เกมดีมาว่าเฮ้ยมันทำให้ลื่นจริงๆมันทำให้ลื่นแล้วไงอ่ะแล้วไง เอาไปก่อนเลย ไปเลยไปเลยวู้ไปเลยรถไปไปสิรถไปสิรถไป รถโอ้โหโอ้ my god โอ้โอ้โหสไลด์สไลด์อืมเอาไงครับสไลด์แล้วไงโอ้โหบินอืมบิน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 ตายก่อนแล้วกันคิดใจดีไหมวะไม่คนตาย โอ้โอ้วัวรถหายเออ รถหายเฉยเลยโอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ด้วยครับผมบ๊ายบาย